ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปเมวะสมิสตุ สพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะยะถา
ติโย วิว
วิวัชชันเต
ัช เต
ภ
ภ
วะ
วะโย
โย สุขีธนสีเลสเนจังวุ
ตา
ปัจจา ยุวันโน สุขัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา พสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ
ลำดับต่อไป เรียนเชิญครับ ไปเรียนเชิญทุกท่านได้สำรวมกาย สำรวมใจ ได้น้อมกล่าวคำถวาย เครื่องสักการะพระพุทธโพธิ์ทองเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เทสโก สุวรรณขีนัง สุวรรณันตาผู้มีความต้องการความดี เป็น สา ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หน้า เรียนเชิญครับ
ครับขอเรียนเชิญนะครับ นะฮะ ลำดับต่อไปนะครับ ท่านจะได้
ปุตโร โรสังโฆมะคะภรโท จะอิเจตังรัตนัตยังเอตัสสะอานุภาจนะสตุสัพพโสธีภวันตุติ พระพุทธังชยามาพระผู้ประกอบพิธีกล่าวองค์การบำบาลบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีอีกทั้งพระยานบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณผู้ดูแลประตูบ้านประตูเมืองขอบุญญาบารมีแห่งองค์พระพุทธโพธิ์ทองพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพข้าแต่พระเสือวัดทรงวัดเสือเมืองทรงเมืองอีกทั้งพระยานบารมีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมพระสยามเทวาธิราชเจตคุปพระการชัยศรีอีกทั้งดวงวิญญาณเจ้าที่ที่ประจำอยู่ณสถานที่นี้ท่านใหม่ขอท่านจงโปรดอนุญาตเปิดทิศเปิดทางใน การเปิดงานเมืองขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงขับออกไปการะบัดนี้เธอ อาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะนันตุสังฆโมคทังปริตวานะเม ตัง วทุมหิเขเตภุมมาจย ธรรมสาวนากโร อะยังพทันตาพระกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรนตา
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
นะโมเม
นะโมเม
เทพเทวานัง
เทพเทวานัง
ทูปะ
โท ชนานัง
สารีนัง
สาลีนัง
สปริวรัง
สัปปริวา
อุหิธิกา
มหิทธิกา
เตปิอัมเห
เตปิอเม
อนุรักษ์สำริด
เจ้า จงสำเร็จ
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 ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
ด้วยเถิด สาธุ
ครับขอเรียนเชิญโปรดนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะนะครับมาพร้อมกันแล้วก็นะ ละเพปุตังธนากาโมระเพทนังอติกายเยกายะยายะเท อาระปัตนิจะขอน้อม สักการะเบื้องบาทองค์ท้าวเวสสุวรรณจาตุมมหาราชิกาผู้ประทับเทียบยังธรณีศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี พอท้าวเวสสุวรรณพ่อพ่อนั้นจงรับรู้ด้วยญาณบารมีขอพ่อจงเปิดประตูเมืองอุดรให้มีความยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองและจะได้มีอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่แห่งข้าราชบริพารณการะบัดนี้
พิธีเปิดงานทุ่งศรีเมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดอุดรธานีของเรา พิธีถวายสักการะประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดอุดรธานีของเรา การเฉพาะกิจรัชกาลที่ห้าบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุดรธานีโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพิธี การประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะหลวงพ่อนาคณวัดถ้ำโพทองพระอารามหลวง จังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพิธี ที่เป็นเครื่องถวาย